สรุปผลมวยโลกของนักชกไทย ศึกสายเลือด เพชรมณี ชนะดนัยขาด ยืนยันต้นปีหน้า ให้วันเฮงแก้มือ มวยโลก ศึกสายเลือดไทยสถาบันใหญ่ สภามวยโลก WBC เก่งเล็ก เพชรมณี ซีพีเอฟ หรือปัญญาประดับศรี ป้องกันแชมป์สตรอเวท 105 ปอนด์ครั้งแรก กับดนัย นครหลวงโปรโมชั่น ผู้ท้าชิงชาติเดียวกัน โดยการชกในครั้งนี้จัดขึ้นเมื่อค่ำวันอังคารที่ 2 พฤศจิกายน 2564 ที่ลานอบจ.จังหวัดนครสวรรค์ โดยผลการชกปรากฏว่าเพชรมณี ซีพีเอฟ เอาชนะคะแนนดนัย นครหลวงโปรโมชั่นไปได้อย่างเอกฉันท์ 117-111 117-111 และ 118-110 สามารถป้องกันแชมป์สภามวยโลก รุ่นเล็กสุด 105 ปอนด์ครั้งแรกไว้ได้ อย่างไม่ยากเย็น โดยในงานนี้ดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์มอบเงินอัดฉีด 100,000 บาท พร้อมยืนยันว่าต้นปีหน้า ยักษ์แคระวันเฮง มีนะโยธิน รุ่นพี่จะกลับมาทวงแชมป์โลกเส้นเดิมคืนอีกครั้ง สำหรับวันเฮง มีนะโยธิน อดีตแชมป์โลก ผู้เคยสร้างสถิติสูงสุดของโลก แชมป์โลกไร้พ่าย ชนะ 54 ครั้ง รับหมัดสกิดเอว พรพิชิต ศักดิ์สิทธิ์ยิม หมัดเดียวเบาๆ เอาชนะน็อกไปในยกที่ 2 โดยเป็นการโชว์ฟอร์ม คัมแบ็กก่อนที่จะกลับมาทวงแชมป์โลกคืนอีกครั้งในอนาคตนั่นเอง